ไม่เคยเป็นทหารเลยไม่มีวินัย เดี๋ยวเป็นทหารแล้วจะได้รู้ มีกฎมีระเบียบ ไม่ใช่เห็นนายทหารเดินมาแล้วโผล่เขาจะไป ทั้งหมดยืนขึ้น
เอาจริงเลย
ชื่ออะไรมังหน้า หันหน้าไปนู่น ชื่ออะไร เข้าไป มา ชื่ออะไร เข้าไป ยัง ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ยศครับ
ชื่อจริง
อนันต์ยศครับ
เข้าไป
ยัง มา
รู้ว่าน่าจะเป็น
ชื่ออะไรทำไมให้น้ำเกลือทางสมองเนี่ย ฮะบ้าเปล่าเนี่ย ฮะ
ขาดน้ำครับ
ดีดี เข้ามาเนี่ย แกล้ง ชื่ออะไร
ชาม
ฮะ
ชาม
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเมียว
ครับผม
ชื่ออะไร
ชาม
เงี้ย ช้าๆดิ
ชาม
แซม
ชามชาม
ชัดๆอย่าเล่นดิ
ครับผม
ดังๆ
ครับ
ดังๆ
ผม ชื่อ ชาม
พ่อชื่ออะไร
พ่อชื่อฮัมครับ
นั่นไงนั่นไงพ่อชื่อฮัมแม่ชื่อ
ชา
แล้วเรา
รวมกันเป็นชาฮัม
ชื่อว่าชาฮัม
อ๋อชื่อพ่อชื่อแม่มาตั้ง
ครับ
ชื่อเล่นใช่ไหม
ชื่อจริงครับ
ชื่อเล่นมีไหม
มีครับ
ชื่ออะไร
ชาฮัม
เข้าไป
ไปไหน
ตอนนี้
กูบอกแล้วเวลาจะฉีดมึงบอกกู
อะไรอ่ะ
จะฉีด
โอ้ไอ้กาม ผมสมศักดิ์มุมมันจงครับผม
ไม่ค่อยดีตาไม่ค่อยดี
ยังดังกว่านี้ดิ
นี่ใครมาถามผมเนี่ย คุณใครมาถามผมโอ้ยตาผมแย่มากเลยเนี่ย
เฮ้ย
ใส่ไม่ได้เป็นทหารแล้วตาไม่ดีเนี่ย
มองไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่เห็นเลยเนี่ย
โอ้แล้วนี่เป็นแฟนเขาเหรอ
เป็นแฟนค่ะ
โอ้โห เดี๋ยว แหมบอกว่าตาไม่ดีไอ้นี่ไม่มีรอดไม่มีรอดอ่ะมาวัดส่วนสูง
เข้าแถว
เข้าแถว
ท่าน ลูกสาวท่านโตยังครับ
อ้าวโตแล้ว
อ๋อเหรอครับเป็นเพื่อนกันครับ
อ๋อเหรอ
ครับ พ่อเป็นทหารเหมือนกันจ่าประสิทธิ์นะครับ
เฮ้ย
อ๋อรู้จักเหรอคะ
นี่ลูกจ่าประสิทธิ์เหรอ
ครับผม
จ่าประสิทธิ์ไม่เป็นใครวะ
เป็นทหารครับที่ออกรบแล้วก็ถูกตะขาบกัดตายแล้วครับ
โอ้ตายหน้าที่นี่
ครับ
อ่ะวัดส่วนสูงก่อนดิ เกิดขึ้นอีกนิด163
ครับ
น้ำหนัก66เหรอ
น้ำหนัก66ครับ
โอ้ยต้องตรวจเลือดแล้วมึงเนี่ย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
น้ำหนักลงเยอะเลย
ออกมา
66ครับ
นะ
ร้อยกว่ามั้งคะเนี่ยเป็นไม่ได้หรอกค่ะ
โอ้โห เฮ้ยขึ้นทีละคนดีกว่ามั้ง
164
เท่าไหร่ฮะ 164 โอ้น้ำหนักแล้วนะ
164 น้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยกว่าเลยค่ะ114 119
89 89
โอ้โห
เบาหวานนะมึงอ่ะ
ยัง
ร้อยกว่า
ไปเดี๋ยวมาล้วงใบดำใบแดงเลยเอาเก็บไปเก็บไปอันนี้สภาพเราไม่ไหวหรอกไปกลับเพอะ
มา
ตร
ไหวครับไหวครับ
วจเช็คร่างกายแล้วดูแล้วไม่ไหวส่วนสูงก็ไม่ได้ไปกลับเพอะไป
ผมอยากเป็นทหารครับ
เฮ้ยร่างกายแกไม่ดี
ดีครับผมก็อยู่ในค่ายก็หายครับ
นะ แชมไปเถอะไปเถอะไปเถอะไม่เป็นไรไม่ต้องไปรอบหรอก
ผมไม่ได้ชื่อแชร์
เป็นอะไรอีกอะ
ขาผมรู้สึกขาไม่เท่ากัน
เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย
ผมจะเป็นเงี้ยตอน1 ชั่วโมงผมจะขามันจะเริ่มหดครับผม
เดี๋ยวเองจับก่อนเพื่อนเลย เองไม่ต้องจับนะ
ตรวจตรงไหนต้องจับครับผมมาแล้วครับ
เฮ้ย
ผมสายตาดีตรวจสอบได้แล้วครับผม
เขาไม่ให้จับก็ดีแล้วมึงไม่ต้องเป็นไง
อยากเป็นทหาร
มาจับก่อนเลย
คุณเอามาจับเลย
ไปนอนไป
จับใบแดงให้หมดเลย
จับไป ห้ามส่องอย่าส่องอย่าส่อง
ใบ
ใบดำ
โอ้ โห
ใบดำ
โอ้
โอ้โห
มา
มา
มันดำทั้งนั้นเลยวะเฮ้ย
ใบ
แดงไปเลยแก
ดำ
โอ้ย เฮ้ยทำไมมึงโชคดีไงวะ
โชคร้ายดิ
โชคร้ายบ้าอะไรเรา
อยากเป็นทหาร
โอ้โหฉันไม่อยากเป็นเนี่ย
ดำไปดำทั้งนั้นเลยดำทั้งนั้นเลยตัวเอ้ง
โอ เฮ้ยนี่ดำละ
ดำหมดเลย
ให้ผมจับใหม่ได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จับได้ครั้งเดียว
โอ้อยากเป็นทหารน่ะมา
มา
ดำดำดำ
มาจับ
เชียร์เลยเชียร์เลยเพราะดำดำดำมาหมดเลย
ดำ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  ลงลึกๆลงลึกๆลงลึกๆลึกๆลึกๆดำดำ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลุ้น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  ลุ้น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  ใบแดงดำมาตลอดมีแดงอยู่ใบเดียวเนี่ย
ดันจะเยอะแยะจับแดงทำไมอ่ะ
โอ้ก็คนมันไม่รู้นี่หว่า
อ้าวไม่รู้ได้ไงอ่ะก็สัญญาแล้วบอกจะจับใบดำอ่ะ
โอ้เมียจ๋าคน
ไม่ต้องเลย มีผัวใหม่วันนี้เลย
ผมขอสมัครเป็นทหารครับผมขอนะครับ
เอ้ย
สลับกันได้ไหมคะคนที่เป็นแล้วผัวไม่ต้องเป็นได้ไหมคะ
ไม่ได้จับแล้วจับเลยเอ็งอยากเป็นจริงเหรือวะ
ได้ไหม
ครับผมลองดู
งั้นเดี๋ยวไปกรอกรายละเอียดนะให้เรียบร้อย
ขอบพระคุณท่านมากครับขอบคุณครับ
กรอกรายชื่อเลยทั้งหมดได้ไปเข้า
ครับเฮ้ย
อยู่กองเดียวกันเลย
เป็นทหารแล้ว
ไปแล้วก็สั่งเสียงให้เรียบร้อยเลย
พี่ผิดสัญญาพี่บอกพี่จะจับใบดำพี่ไม่ต้องมาคุยกับฉันเลย
ฉันไม่รู้จริงที่รักโถเอ้ย
ไม่รู้ได้ไงทุกคนก็จับใบดำทั้งนั้นนะพี่จับใบดำได้ยังไงคนเดียวอะ
ไม่เป็นไรหรอกไปรับใช้ชาติ2 ปีเอง โอ้การดา ตาวานทหารเกณฑ์ขอลาจากน้อง คำสั่ง สังกัดกรมกองลาน้อง ไปเพียง2 ปีไปเป็น ทหาร รับใช้ชาติให้สมศักดิ์ศรีสั่งน้องคนดีอยู่ทางนี้คอยพี่มา ห่วงพ่อห่วง
เพลงบ้าเลยถึงร้องช้าร้องเร็วนี่
นะอยู่ตรงนี้ก็มาเยี่ยมพี่แล้วกันนะนี่เป็นทหารวันนี้เลยเหรอ
อ้าวเข้ากองร้อยวันนี้
พี่ไปก่อนนะ
ต้องมีระเบียบมีวินัยไป
ไปแล้วนะ ไปแล้ว
โชคดีโชคดี